ใส่บ้างไม่ใส่ก็ได้
นะคะท่านมาช่วยกันสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นภายในนี้จะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่คือสร้างอนุสาวรีย์พระแม่สุพรรณกัลยายิ่งมงคลอีกห้าสิบวันเพราะฉะนั้น ถ้าพวกท่านเมตตา สงสารพวกเราที่ไปฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอากาศหนาวเย็นนะคะคุณหนุ่มผู้เป็นช่างภาพนะ เป็นคนขับรถไปจ่ายตลาดเช้าขึ้นมามองไม่เห็นทางคนที่เดียว ได้รับคำสั่งจากเบื้องบนจากเทพเทวดาทั้งหลายเราไม่ได้งมงายในเทพเทวดา เราไม่ได้ได้งมงายในร่างทรงหรืออะไรเขาได้แล้วแล้วเราจะไปทางสู่สวรรค์ไม่ได้เหรอ เนาะ ขอให้ทุกคนร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แก่แผ่นดินถ้าพระแม่สุพรรณกัลยา ตั้งเสร็จ สมบูรณ์แล้ว รับรองดวงเมืองเปลี่ยนแน่นอนนะ ดวงเมืองดวงแผ่นดินเปลี่ยนเปลี่ยนในทางที่ดี เพราะพระแม่พระแม่ขับเคลื่อนพลังบุญนี้ไปด้วยกันเราจะขับเคลื่อนนาวาชีวิตนาวาบุญไปด้วยกันสู่เบื้องนี้ จะขอทำพิธีแทนแม่ชีท่านก็มามาเพื่อขอบคุณพวกเราที่ อนุเคราะห์นะคะปัจจัยส่งไปทางโน้นเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่แผ่นดินอำเภอปายใช่ไหม ขอขอบพระคุณแทนชาว ระวังอย่าโดนเลือดสุนัขนะคะ เป็นผู้ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ในการทอดผ้าป่าในวันนี้ ขออนุญาตให้พ่อปู่ท้าวสหัสพันตาพญาหมื่นวังได้กระทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ในการอัญเชิญเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายด้วยเถิด สถานที่แห่งนี้เจ้าที่ณสถานที่แห่งนี้คือพ่อปู่มุจลินเจ้า ขออนุญาตในการทำพิธีบวงสรวงเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ในนามของแม่ชีดารณีจันทราวุธ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางทั้งสองด้วยเถิดขออนุญาตพระพุทธเจ้าองค์ดำดำยะโต ในการทำพระราชพิธีตามพระราชโองการ แห่งสวงสวรรค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะตีคล้องรับค่ะ ลงตามนะคะ พวกเราจะตั้งจิตอธิษฐาน เทวดา ราหูเราจับไหว้เทวดาต่างๆ ได้เวลาเป็นมิ่งมหามงคลแล้วข้าพเจ้าท้าวสหัสพันตาพญาหมื่นวัง ขอเบิกพระราชโองการ เบิกพระคาถาอาคมต่างๆขออนุญาตพระพุทธเจ้าองค์ดำอดำยะโต ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสถานที่แห่งนี้ขออนุญาตเจ้าที่คือพ่อปู่มุจลินเจ้า และแม่พระธรณีต่างๆขอมาเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศ ขอเบิกความถึงพระมหาราชทั้งสี่พระราหูเจ้า ท้าวสักกะเทวราชเจ้าเราพญานาคทั้งหลายทั้งปวงณบัดนี้ข้าพเจ้าขอเปิดวังบาดาลเพื่อทำการอันศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ขอปฏิญาณต่อฟ้าดินว่าในกะพระราชพิธีครั้งนี้ข้าพเจ้าจะทำด้วยจิตใจอันใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีนำพามนุษย์และดวงวิญญาณต่างๆขึ้นสู่จากห้วงทุกข์เหวผาและ ห้วงอบายต่างๆด้วยเถิดพระเจ้าค่ะขอให้พระกำลังข้าพเจ้า